โรงเรียนบ้านหนองหญ้ารังกาสวัสดีครับ อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ ไปกันเลย ไม่ไหวแล้วพี่รู้ไหม ห้องน้ำโรงเรียนเรา มีห้าสอ สะดวก สุขลักษณะ สวยงาม นั่นไงห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายสีสวยสะอาด สบู่ห้องน้ำผู้ชาย มีสบู่ให้ล้างมือด้วย นี่คือห้องน้ำหญิง มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วย ห้องน้ำหญิงสะอาด ห้องน้ำแล้วต้องล้างมือด้วยนะ รีวิวจบแล้วค่ะ บ๊ายบาย